สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ แปด กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงผีมิลานและก็หมีรุมแย่งตัวเกราดาวรุ่งค้างคาวนะ เมื่องานนี้นักข่าวทางฝั่งแมนยูเปิดศึกนอกสนามกับเอซีมิลานและก็แอตเลติโกมาดริดในการแย่งชิงตัวคาบีเกเรรากองกลางอนาคตไกลของบาเลเซีย โดยเกราเองกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในแข้งเนื้อหอมที่สุดของตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากที่โชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงภายใต้การคุมทีมของการอสกอนเบราจนหลายบิ๊กทีมในยุโรปเองก็ต่อคิวรุมจีบในครั้งนี้แบบไม่ขาดสาย มาก้าสื่อดังของสเปนรายงานข่าวบอกว่าสัปดาห์นี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเส้นทางในการค้าแข้งของดาวเตะไว้สองปีรายนี้ เมื่อเจ้าตัวเตรียมจะเข้าพูดคุยกับผู้บริหารบาเลนเซียในวันพฤหัสบดีนี้เพื่อจะเคลียร์อนาคตให้ชัดเจน แม้เกราจะยังคงเหลือสัญญาอีก สอง ปีนะฮะ แต่ว่าบาเลนเซียก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้อยู่ต่อ หากว่าตกลงกันไม่ได้ สโมสรก็พร้อมจะเปิดไฟเขียวปล่อยตัวทันที โดยก่อนถึงวันในการเจรจา สโมสรยืนกรานว่ายังคงไม่มีการขยับขายนักเตะจนกว่าจะรู้ผลชัดเจนในครั้งนี้ ซึ่งบาเลนเซียเองก็หวังจะโกยค่าตัวไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านยูโร หรือราว เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยมีข้อแม้สำคัญก็คือ บียาร์เรอัลต้องได้รับส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากดีลนี้ทำให้ราคาขายสุดท้ายอาจจะพุ่งไปแตะ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ล้านยูโร โดยมุนโดเดปอร์ติโวอีกสื่อของประเทศนะฮะ รายงานข่าวบอกว่าเอซีมิลานเองมองเกราเป็นแข้งเป้าหมายเบอร์หนึ่ง และก็ได้ติดต่อเปิดโต๊ะเจรจากับบาเลนเซียในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้ว ขณะเดียวกันแมนยูเองและก็แอสตันวิลล่าเองก็จับตาสถานการณ์ในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด ส่วนแอตเลติโกมาดริดเองนั้นก็ยังคงไม่ยกธงขาว โดยที่ก่อนหน้านั้นพวกเขาเองเคยเกือบจะคว้าตัวเกราเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว ถึงขั้นที่นักเตะนั่งรถไฟตรงดิ่งมาถึงมาดริดเพื่อจะเซ็นสัญญา แต่ว่าสุดท้ายดีลดันล่มไป หลังที่ทีมตัดสินใจหันไปคว้าตัวนะครับผมคอนเนอร์การาเกอร์ในครั้งนี้เพิ่มเติมแทน หากว่านักกอล์ฟทางฝั่งตลาดหมีปล่อยการาเกอร์หรือว่าโรดิโกเดอปอลออกทางทีมในตลาดรอบนี้ พวกเขาก็พร้อมจะเปิดฉากในการเล่นล่าตัวเกราอีกรอบในครั้งนี้เพิ่มเติมทันที ซึ่งก็อาจจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญนะฮะที่ขัดขวางการย้ายไปอยู่ยังทีมอื่นในอังกฤษหรือว่าอิตาลีในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะแมนยูก็รอดูว่ารายที่สามจะเป็นใคร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ซื้อเถอะนะริโอรับเสียดายหากว่าแมนยูไม่ดึงโอซิเมนไปร่วมทัพ โดยริโอเฟอร์ดินานด์เปิดอกว่าจะเสียดายสุดขีดถ้าหากว่าเกิดว่าแมนยูไม่เอาวิกเตอร์โอซิเมนมาเสริมคม โดยบอกด้วยว่าถ้าได้โอซิเมนแล้วนั้น ตนจะไม่เสียดายสักนิดเลยที่ปีศาจแดงช่วยตัววิกเตอร์โยเคเรช โดยริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของแมนยูกล่าวบอกว่าตนเองนั้นรู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากถ้าเกิดว่าปีศาจแดงไม่คว้าตัว วิกเตอร์โอซิเมนกองหน้านาโปลีไปร่วมทัพโดยแมนยูถูกมองว่ามีปัญหาในเรื่องของการทำประตูมาสักพักใหญ่แล้วซึ่งในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้พวกเขาเองก็มีข่าวกับนักเตะแนวรุกหลายคนโดยที่โอซิเมนเคยเป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่ากระแสข่าวระหว่างทั้งคู่ก็เงียบลงไปสักพักหนึ่งหลังจากนี้โดยหลังโดนถามว่านักเตะคนไหนที่ควรจะเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพระดับต้นๆนะฮะของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้เฟอร์ดินานด์ก็ได้ตอบว่าผมอาจจะพูดเรื่องเดิมจนฟังแล้วเหมือนจะเป็นแผ่นเสียงตกร่องนะคือถ้าใครได้ฟังผมเวลาผมจัดรายการพอดแคสต์ของตนเองแล้วเนี่ยพวกเขาจะรู้ดีนะว่าผมเชียร์โอซิเมนมาสักพักหนึ่งแล้วเขาเป็นกองหน้าตัวเป้ามีประสบการณ์สูงและก็รู้วิธีการทำประตูในเกมระดับสูงวันนี้ผมอ่านเจอข่าวที่บอกว่ากาลาตาสลายยื่นเงินห้าสิบล้านปอนด์เพื่อจะขอซื้อเขาผมหมายถึงเงินแค่ห้าสิบล้านปอนด์กับกองหน้าระดับชั้นนำรวมไปถึงเป็นหนึ่งในกองหน้าชั้นยอดของโลกเนี่ยนะมันเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยนะถ้าเทียบกับตลาดซื้อขายทุกวันนี้ผมเสียใจมากๆเลยนะถ้าเขาย้ายไปที่กาลาตาสลายด้วยค่าตัวระดับนั้นโดยในขณะเดียวกันแมนยูเองก็ไม่คิดที่จะให้ความสนใจในตัวของเขาในครั้งนี้เลยผมถูกถามเพิ่มเติมว่าเขาผิดหวังหรือไม่ที่แมนยูเองอดได้ตัววิกเตอร์โยเคเรชหลังจากที่ดาวเตะชาวสวีดิชรายนี้มีใจให้อาร์เซนอลเพียงแค่ทีมเดียว เฟอร์ดินานด์เองก็บอกว่าถ้าเราเองไม่ได้นักเตะประเภทเบอร์เก้าเข้ามาแล้วผมน่าจะผิดหวังที่เราไม่ได้ตัวโยเคเรชแต่ถ้าเราเกิดได้โอซิเมนแล้วผมก็คงจะไม่ซึมมากมายขนาดนี้ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะวิกเตอร์โอซิเมนอีกหนึ่งตัวละครที่อยากจะได้มากๆแต่ว่าดันไม่ได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันแมนยูจะมีหวนกลับมาเดี๋ยวนี้อีกครั้งหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงดีลเซอร์ไพรส์แมนยูพร้อมจะเซ็นฟรีคาร์เวิร์สเบรวินเสริมเกมรุกรุดเจรจาแล้วเมื่อแมนยูตกเป็นข่าวว่าต้องการจะคว้าตัวโดมินิกคาร์เวิร์สเรวินอดีตกองหน้าของฝั่งเอเวอร์ตันและก็ทีมชาติอังกฤษมาร่วมทีมแบบที่ไม่มีค่าตัวโดยที่แมนยูเองภายใต้การคุมทัพของโรเบนอาโมริมแสดงท่าที่ชัดเจนแล้วว่าจะเสริมแกร่งผู้เล่นตำแหน่งแนวรุกเพิ่มเติมหลังจากที่ได้ตัวมาเทอุสกุนยาหัวหอกของด้านของวูฟตันวันเดอร์โดยที่ผ่านมาปีศาจแดงพยายามเจรจาเพื่อจะปิดดีลไบรอันเอเบโมแนวรุกเบรนฟอร์ดซึ่งถึงแม้ว่านักเตะจะเปิดทางในการย้ายไปอยู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดทว่าทั้งสองสโมสรยังไม่สามารถจะตกลงเรื่องของค่าตัวในครั้งนี้ได้เลยสักทีเดียวนะโดยจนล่าสุดเดอะซันระบุเลยนะว่าแมนยูเองนั้นแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับโดมินิกคาร์เวิร์สเรวินอดีตกองหน้าของเอเวอร์ตันและก็ทีมชาติอังกฤษซึ่งก็เพิ่งจะหมดสัญญากับทางด้านของทอฟฟี่สีน้ำเงินมาร่วมทีมแบบที่ไม่มีค่าตัวในครั้งนี้ โดยแหล่งข่าววงในเปิดเผยบอกว่าสโมสรได้ติดต่อไปยังอดีตกองหน้าของเอเวอร์ตันวัย ยี่สิบแปด ปีในครั้งนี้แล้วเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการที่จะย้ายทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มาที่แมนเชสเตอร์ในครั้งนี้ทั้งนี้คาเวิร์ต เรวินเองก็ลงสนามกับเอเวอร์ตันจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบสาม นัด ทุกรายการทำได้ เจ็ดสิบเอ็ด ประตู ทว่าเจ้าตัวต้องเจอกับอาการบาดเจ็บรบกวนมาอย่างต่อเนื่องทำให้ซีซั่นที่แล้วทำได้เพียงแค่ สาม ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบหก นัดในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวไหนก็ดีหมดนะครับในเวลานี้เอามาสิครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้คนตาบอดยิงดีกว่าไหมเมื่อพาร์เกอร์จวกแนวรุกแมนยูและก็เชียร์คว้าวัสกินไปแก้ปัญหาซะ เมื่องานนี้นักของทางฝั่งทางด้านของพาร์เกอร์นะฮะระบุว่าแม้แต่คนตาบอดก็ยังอยากจะช่วยล่าตาข่ายได้ดีกว่าแนวรุกของทางด้านของฝั่งแมนยูเมื่อช่วงซีซั่นก่อนพร้อมเชียร์ให้ปีศาจแดงคว้าตัวโอลี่วัชกินมาเสริมคมให้จงได้โดยกันนี้พอล ปาสเกอร์อดีตกองหลังของฝั่งแมนยูเองได้กล่าวบอกว่าฤดูกาลที่แล้วเหล่ากองหน้าของทัพปีศาจแดงเล่นกันได้แย่มากจริงๆจนถึงขนาดที่ว่าให้คนตาบอดมาเล่นเองนั้นก็ยังคงจะน่าทำผลงานได้ดีกว่าด้วยซ้ำไปโดยช่วงซีซั่นที่แล้วเนี่ยแมนยูมีฤดูกาลเลวร้ายจนถึงขั้นนะฮะจบด้วยการเป็นอันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนและก็ไม่มีแชมป์ติดมือเลยซึ่งหลายคนก็มองเองนะว่าปัญหาหลักมาจากหน้าของแนวรุกที่ทำประตูได้น้อยโดยที่ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นพวกเขามีข่าวกับทางด้านของโอริวัชกินกองหน้าของแอสตันวิลล่าหนักพอสมควรหลังจากที่โดนถามว่าวัชกินมีดีพอจะแก้ปัญหาเรื่องกองหน้าให้กับแมนยูได้หรือไม่แล้วนั้นพาร์เกอร์ก็ได้ครึ่งเคยเล่นให้กับแมนยูระหว่างช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็ตอบว่าผมบอกได้เลยนะว่าเขาจะช่วยทีมได้เป็นอย่างดีวัสกินเนี่ยเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และก็ขยันที่สุดแล้วผมแปลกใจด้วยซ้ำไปที่พักหลังมานี้ในทีมแอสตันวิลล่ามีคนได้ลงเล่นเป็นตัวจริงก่อนหน้าเขาได้ยังไงผมเป็นแฟนตัวยงของโอลี่วัชกินเลย หลายคนบอกว่าเขามีอายุเยอะนะปัจจุบันวัสกินอายุ ยี่สิบเก้า ปีแต่เขาคือคนที่จะพร้อมทำหน้าที่ต่างๆในแดนหน้าเป็นคนที่พยายามจะเปลี่ยนจังหวะแย่ๆให้กลายเป็นจังหวะที่ดีและก็มีความสามารถในการทำประตูที่ยอดเยี่ยมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเขายังคงเล่นลูกกลางอากาศได้ดีเป็นอย่างมากเช่นกันและก็เขาคนนี้รับบทเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ดีได้ซึ่งนั่นจะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากเลยนะสำหรับทางด้านของฝั่งแมนยูเพราะว่าฤดูกาลก่อนพวกเขาเองนั้นไม่มีนักเตะคนไหนที่ทำแบบนั้นได้เลยขนาดคนตาบอดยังน่าจะลงเล่นได้ดีกว่าด้วยซ้ำไปหมายถึงหากเทียบกับเรากองหน้าเมื่อช่วงซีซั่นก่อนในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรจะได้วัดกินมาหรือไม่หรือว่าจะยังไงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงอาเช่นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ